ครับผมสวีดัสสวัสดีครับวันนี้มาพ้อกัน ยามมื้อแลงของ แลงวันอาทิตย์ประมาณห้าโมงกว่านะครับถ้าไรงัวเขาคอกครับตอนนี้ อยู่โพน นะครับอยู่โพนอยู่หน้าถา ขี้อูถาไรงัวเขาคอกคือครับ สิมาเว้าเรื่องเอ่อ เครื่องผสมอาหาร TMR นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังสนใจเครื่องผสมอาหาร TMR สำหรับให้งัวอยู่ครับ กะตอนนี้เบิ่งอยู่ของเจ้าหนึ่งเนาะครับเป็นรุ่นหนึ่งคิวครับผมหนึ่งคิว พร้อมมอเตอร์ห้าแรง ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท พร้อมใช้นะครับหนึ่งคิว เป็นแกนตั้งนะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับทั้งแบบ ใส่หัวรถไถหน้าเดินตามลากก็สิอยู่ สี่หมื่นห้าพัน สำหรับใส่ รถไถนั่งขับก็สิอยู่ สามหมื่นเก้าพัน เนาะครับ แต่ว่า สำหรับผม รถไถเดินตามก็มีครับรถไถนั่งขับก็มีครับอยู่บ้านแต่ว่าเบิ่งแล้วมันสิใส่ ปนกันหลายอย่างพอตอนนี้ก็เลยสนใจอยู่ที่เครื่อง TMR ห้าหมื่นครับเครื่องห้าหมื่นเป็นรุ่นพร้อมพร้อมพร้อมมอเตอร์หาแรงนะครับ คือว่าอยากให้แยกเป็น อ่าเป็นส่วนของ ของไผของมันเลยสิบ่ได้ยากนำ รถไถหรือว่ายากนำเอ่อเครื่อง คูโบต้าของรถเดินตามจังซี่เนาะครับ ก็คือตอนนี้สนใจอยู่ผู้ใดก็มีข้อมูลดีๆหรือว่าให้เขาไปเยี่ยมชมได้นะครับ ก็ แจ้งกันแน่เด้อครับเพราะว่าผมก็อยากเข้าไปเบิ่งหน้างานของจริงอยู่ครับเพื่อว่าอยากรู้ว่า งัวผมมันสิกินบ่ซั่นเด้ คันซื้อมาผสมให้แล้วมันสิกินบ่ บางคนก็ว่ากินคันใส่ห้ำคันใส่หัวอาหารหลายๆนะ มันก็แม่นอยู่ครับแต่ว่า ก็คือเขาอยากลดต้นทุนเนาะ บางคนก็ว่าโอ้ยสิไปหา ซื้อมาให้เปลียงเงินเปลียงคำหยังเห็นกินแต่หญ้าก็พอแล้วเฮาก็ ก็แม่นอยู่ครับโอ้ รถทับงัวหมอไหนเนาะหมอวิทย์เด้ หมอวิทย์ถึงหมอไหนเนาะเนาะ หมอหมอไหน ครับอ่า ก็สนใจเบิ่งอยู่เครื่อง มอเตอร์หาแรงเพิ่นเสนอราคามาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเนาะครับของเจ้าหนึ่ง คือสนใจอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังหาเงินทุนอยู่ ในส่วนที่หาได้เร็วหาได้ช้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ของเฮาที่สิหาได้ ก็คือก็เลยอยากมาเว้าให้สู่กันฟังนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในการเลี้ยงงัวของเฮานี่สิไปในทิศทางใดนะครับ ผมก็เป็น คนเลี้ยงเลี้ยงงัวมือใหม่นะครับเพิ่งสนใจเลี้ยงงัวได้ประมาณสิสองปีแล้ว ดีอยู่ที่ว่า งัวส่วนหลายคืองัวติดอยู่คอกเจ้าของบ่ได้ซื้อมานะครับเป็นงัวเข้าอยู่ในคอกเจ้าของแต่เก่า บ่ได้ซื้อเขามาเพิ่มก็เลยประหยัดต้นทุนก็เลยว่าสิ เอ่อพัฒนาเอา พัฒนาเอานี่โดยการ ตอนนี้คือซื้อพ่อพันธุ์งัวเข้ามาแล้วนะครับผม ซื้อพ่อพันธุ์งัวเข้ามา เป็นเลือดร้อยมาคุ้มฝูงนะครับ ทับหลอดแน่ก็มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงแน่ก็มีครับตอนนี้ท้องไปหาโตแล้ว เหลืออีกอยู่สี่โตบ่ทันท้องเพราะว่าอายุบ่ทันฮอดเนาะครับ หัวแต่ได้ โตละปีหนึ่งนะครับตอนนี้เขานอนอยู่โพ้นนะครับนี่นอนอูอยู่โพ้นลาย ล้อสไลด์งัวเขาคอกครับ มาเว้ามาพูดคุยกันครับเรื่อง เครื่อง TMR ครับที่สนใจอยู่ตอนนี้แต่ว่าก็เว้าไป เรื่อยแหล้วครับมีหยังผ่านไปผ่านมาก็เว้าไปเรื่อยแหล้วครับเพราะว่ามันติดหนทางนะครับติดถนน ของเขาตอนนี้ก็ รอเอางัวเขาคอกพูนครับงัวอยู่ติดหนทางมันครับ คือสนใจเครื่อง TMR ที่ว่าล่ะครับตัวหาหมื่นตอนนี้ก็ เบิ่งทุนอยู่เบิ่งเงินทุนอยู่ว่าเขาสิ เก็บได้จังใดเก็บบ่ได้จังใดนะครับ เงินทุนเขาก็บ่มีปานใดเขาก็อาศัยเก็บเอา หรือสิไปหา จากหม้องใดแหล่งเงินทุนที่มัน ได้เร็วมันสิคุ้มค่ากับการลงทุนของเขาบ่ เป็นหยังคือ ต้องซื้อ หรือว่าอยากได้อันนี้คือผมสนใจซื่อๆเนาะครับเพราะว่าเงินก็บ่ทันมีแต่ว่าสนใจว่าสมมุติว่าได้มาแล้วผมคิดว่ามันคือสิดีแท้เพราะว่าผมก็มีเครื่องม้วนฟางเป็นของเจ้าของอยู่ที่ผมซื้อมาน่ะ ผมก็ลงทุนเครื่องม้วนฟาง ของเจ้าของเองไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าซื้อมาใส่เฉพาะ ภายในเอ่อคอกของเจ้าของเนาะครับบ่ได้รับจ้างมันก็สิเขาเอิ้นสิหยังล่ะ สิบ่เกิดมูลค่า เพิ่มปานใด อาจสิรับจ้างพี่รับจ้างน้องของเจ้าของนั่นแหละครับก้อนละห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าได้ค่า อิหยังก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเราบ่ทันได้รู้ว่ามันสิอัดได้หลายปานใดเราก็เลยบ่ทันกล้าการันตีเนาะครับ ส่วนเครื่อง TMR นี่ตามที่ผมศึกษาอยู่ในเน็ตหรือว่าผมถามสอบถามพีที่เพิ่นมีแล้ว แต่ว่าเพิ่นเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า คิว เพิ่นว่าสำหรับผมเพิ่นที่เพิ่นซื้อมานี่เพิ่นคุ้มค่าเนาะครับ เพิ่นคุ้มค่า เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงงัวแบบยืนโล่งเนาะครับเพิ่นเลี้ยงแบบยืนโล่ง ของผมนี่ เลี้ยงแบบปล่อยเนาะครับเลี้ยงแบบปล่อยแปลงแล้วก็ตัดหญ้าให้กินมีมีที่เดินเนาะครับบ่ได้ยืนโล่งตลอดนะครับยามมื้อเว้นปล่อยออกมาแปดโมงเช้าห้าโมงกว่าไล่เข้าคอกจังซี่นะครับเอามากินอยู่พี่บัดทีนี้ก็เลยว่าเอ๊ะเฮาน่าสิหาหยังให้มันกินอยู่ในคอก ซึ่งถ้าตามแพงโกลาที่เฮาปลูกนะตอนนี้น่ะคือมันยังสิบ่ทันพอให้กินในคอกครับ มันคือสิพอให้สำหรับกินตอนกลางวัน ตอนยามมื้อคืนนี่ผมก็เสริมเป็น อ่า มีห้ำแหน่สำหรับบางโตนะครับสำหรับที่งัวตั้งท้องและงัวให้นมลูกห้ำกับหัวอาหารแหน่มื้อละถ้วยสองถ้วยก็ว่าไปให้มัน พอได้เสริมกันไปแล้วก็ ฟางครับฟางก็ มีให้กินตลอดก็เพิ่งมีตอนที่ซื้อเครื่องมานี่แหละครับเพราะว่าก็มาอัดเอายุกกองไปให้เลย ฟางนะครับที่ของผม ก็เพิ่งได้กิน ตะกี้ก็คือว่ากองกองกองเฟียงนี่มันอยู่มันอยู่หน้าอยู่หม่องเลี้ยงงัวบัดคอกมันอยู่ในบ้าน ที่นี่เวลาสิเอาไปให้มันกินมันก็ยากมันหอบนะครับมันหลายอย่างว่าที่พอมีเคียงก็เลยได้เอาไปให้กินอยู่ในอยู่อยู่อยู่ในคอกด้วยครับก็ถือว่ากินกินดีครับ บัดนี้เขาก็เลยมองต่อยอดว่าเอ๊ะ ห้ำปกติเขาก็ให้ให้งัวตั้งท้องสองสามตัวมันก็ ถือว่าเบิดหลายอยู่ต่อมือแล้วก็ฟางนี่เขาไปวางไว้บางตัวก็กินบางตัวบ่กินจังซี่นะครับเขาก็เลยมีความคิดว่าเออเขาคือบ่ซื้อเครื่องผสม มาลองเบิ่ง แต่ว่าในการซื้อมาลองเบิ่งเนี่ยมันคือเป็นต้นทุนของเขาครับที่ว่าถ้าซื้อมาแล้วงัวเขากินแล้วก็ บ่ บ่คุ้มค่าที่เขาซื้อมามันก็ เอ่อมันก็สิเสียไปเปล่าประโยชน์ โยชน์เนาะครับในความคิดแต่ว่ามันอาจสิบ่เสียดอกเขาอาจสิขายต่อก็ได้จังซี่นะครับแต่ว่ามูลค่ามันอาจสิลดลงจังซี่เนาะครับ ก็คือว่าก็อาจสิขาดทุนนั่นแหละคันซื้อมาแล้วบ่กินก็เลยอยาก มาหาความรู้หรือว่าแชร์ประสบการณ์จากผู้มีความรู้อ่าอยากให้แนะนำแหน่หรือว่าผู้ใดที่มีเครื่องแล้ว อยากให้เขาไปเยี่ยมชมจังซี่เนาะครับที่สามารถให้เขาไปเบิ่งได้จังซี่ ก็อยากเข้าไปเบิ่งก่อนเพราะว่า หนึ่งคือคันคันสมมุติว่า อยากเข้าไปเบิ่งก่อนได้หรือว่าขายให้จักสอบหรือว่าจักหยังก็สิดีแล้วครับเอามาให้งัวลองเบิ่งก่อนซั่นเด้ ค่าผสมแล้วบ่กินก็สิยากอีกครับแต่ว่าบางคนก็สิว่าโอ้ย ผสมใส่หัวอาหารหลายๆใส่ห้ำหลายๆมันกินอยู่ดอกโอ้อันนั้นก็แม่นอยู่ครับมันก็กินอยู่ แม่นบ่ใส่เฟียงมันก็กินอยู่ครับห้ำกับหัวอาหารงัวผมมันกินดีเป็นหยังแต่ว่าเจ้าสิมีเงิน ซื้อให้มันกินบ่ส่ำนั้นล่ะครับคือว่าที่เฮาเฮ็ดนี่คือว่าเฮาประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดต้นทุนก่อนก่อนที่เราจะปลูกแพงโกล่าจนพอนะครับเพราะว่าเครื่องผสม อาหาร TMR ที่ผมเบิ่งนี่คือว่า มันสิสามารถ ซับ เฟียง กับหญ้าแต่ว่าหญ้าแพงโกล่าเนี่ยผมบ่ผมบ่รู้นะครับแต่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือ คือเอาหญ้าเนเปียสับไปผสมใส่นำกันได้จังซี่นะครับคือในความคิดผมก็คืออาจสิสับเฟียงแล้วก็เอาหญ้าแพงโกล่าใส่ทีละ สอบสองสอบผสมลงไปนำกันนะครับต่อเฟียงหนึ่งก้อนต่อเฟียงหนึ่งก้อนของผมหรือว่าต่อเฟียงสองก้อนแล้วก็สิมีห้ำหัวอาหารกากน้ำตาลแหน่จังซี่นะครับที่ว่าที่ที่ที่สิเฮ็ดไปในส่วนนี้ ที่ในความคิดเนาะครับเพราะว่าคันเกี่ยวแต่หญ้าให้มันกินสมมุติว่าหญ้าสองสอบจังซี่มันก็บ่พองัวสิบโตเนาะครับ แล้วก็เฟียงเฟียงก้อนหนึ่งจังซี่เอาไปไว้งัวมันก็อาจสิบ่กินซุโต แล้วก็ ห้ำสมมุติว่าห้ำเฮาให้ตัวละ สองซ้ำเนี่ยมื้อแลงจังซี้ ให้สามตัวมันก็เป็นหกซ้ำเฮาก็เอามาร่วมกันหัวอาหารซ้ำหนึ่งเฮาก็เอามาร่วมกันใส่กากน้ำตาลไปจังซี้ครับผสมลงไปแล้ว ค่ามัน ค่าในส่วนผสมที่เราผสมลงไปแล้วมันจะเป็นแบบพอกินทุกตัวนะครับแต่ว่าสิกินหรือบ่กินน่ะมันเป็นอีกเรื่องนึงนะครับนะ นี่แหละครับก็เลยที่คิดไว้ก็เลยเอ่อสนใจเครื่อง ทำอาหาร TMR ของเจ้าหนึ่งอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเบิ่งงบประมาณก่อน คาดว่าน่าสิเป็นปีหน้าพุ่นล่ะครับเนี่ยอันนี้เว้าเกินให้กันฟังก่อนว่าเพราะว่าถ้าเฮา ได้มาหรือจังใดได้มาเร็วกว่านี้หรือว่า สิจังใดก็ สิเอามาให้อัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่าอันนี้เว้าเกินไว้เพราะว่าเอ่อผู้สนับสนุนเงินทุน เอ่อ ทางคอกนี่เพิ่นบอกว่า เซาไว้ซะก่อน อุปกรณ์น่ะเซาไว้ซะก่อนแล้วบอกว่าจั่งซี้เนาะครับ ก็เลยสิได้พักๆไว้ซะก่อน เพราะว่าลำพังตอนนี้เนี่ยเงินขายงัวน่ะก็บ่ได้ดอกครับเอาไปเฮ็ดอันอื่นเฮ็ดอย่างอื่นอย่างหยังไปเบิดคือกันครับ คันสิลำพังสิเก็บเงินซื้อเองก็เป็นปีหน้าพุ่นแหล้วครับค่อยสิได้หาหมื่นนี่ ก็สิค่อยเฮ็ดไปแหล้วครับเพราะว่า แล้วก็อาจสิบ่ทันตัดสินใจซื้อเพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างช่วงระหว่างที่เรา รอเก็บตังค์ซื้อเนาะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเราเรารอเก็บตังค์ซื้อเนี่ย เราก็จะได้มีเวลาในการเอ่อปลูกหญ้าหรือว่าวิเคราะห์หญ้าที่เฮาปลูกไปที่ปลูกไว้ก่อนว่ามันสิพอบ่แล้วก็แปลงหญ้าอ่านะครับข้างหลังนะครับ แปลงหญ้า เนเปียของเฮานะครับ <coughs> แปลงหญ้าเนเปียของเฮาเนี่ยเฮาสิโละออกแล้วปลูกไม้ปลูกแพงโกลามันสิพอบ่ น้ำบาดาลเฮามันสิเป็นจั่งใด <coughs> ที่เฮาวางแผนไว้นะครับว่ามันสิ เป็นจั่งใด ในตอนที่ว่ากำลังรอรอรอซื้อเนาะครับ ถามว่า อยากได้บ่ก็อยากได้แหละครับอยากได้เอามาลองเลยนะครับ <coughs> อยากได้เอามาลองให้รู้เลย คันมันดีมันก็สิดีไปเลยเนาะครับคันมันบ่ดีก็ ก็สิได้เฮ็ดแนวอื่นจังซี้เนาะครับ แต่ว่าในแผนแผนที่เฮาว่าสิปลูก หญ้าแพงโกลา ขยายเพิ่มเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปอยู่เด้ครับ เฮาก็บ่ได้ว่าสิปลูกภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ให้มันแล้วเนาะครับเฮาก็สิขยายค่อยเพิ่มไปทีละน้อย ปีนี้บ่สำเร็จกับปีหน้าปีหน้าอาจสิได้จักเพิ่มอีกจักไร่หนึ่งปีหน้าอาจสิได้เพิ่มอีกจักสองไร่จังซี้ก็ได้เนาะครับเพราะว่ามันคาบเกี่ยวอยู่กับที่ว่า พื้นที่เฮามันเฮ็ดนาเนาะครับเฮ็ดนาแล้วบัดทีนี้พอเฮาเกี่ยวข้าวออกแล้วเฮาสิได้ปล่อยงัวลงไปเลี้ยงณตรงนั้นเนาะครับ คือให้มันเล็ม ฟางเล็มหยังอยู่ตรงนั้นก็คือว่าคันเฮาปลูกอีกเฮาก็ต้องมีเสาล้อมรั้วมีลวดหนามจั่งซี้นะครับซึ่งเสาเฮาก็ ต้องหาไม้มาเฮ็ดเสา ที่จากคนที่เคยสั่งเพิ่นก็ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ ก็คือว่าเฮาก็หาของถูกแน่นำนะครับเสาคันเว้าพื้นเสานี่คันคันว่าซื้อต้นละร้อยนี่ ได้เดี๋ยวนี้เลยครับแต่บ่ทันมีเงินซื้อ หม่องที่เฮาสั่งมาเนี่ยมันได้ถูกกว่านั้นครับก็เลยท่าก่อนซั่นเด้ คันสิปลูกแพงโกล่ามันก็ต้องได้ล้อมรั้วอีกครับใน ในความเป็นจริงก็เลยว่า ค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเพราะว่าทุนเฮาบ่หลาย เฮ็ดไปนำศึกษาไปนำนะครับคือจั่งความผู้เฒ่าเพิ่นบอก ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆศึกษาเดินไปทีละก้าวเนาะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด คันสำหรับผู้ทุนหลายก็โอ้ย ลงทีเดียวแล้วเลยแหล้วครับนั่ง ถ่าอยู่เรือนหมดแล้วโทรสั่งให้เขาเฮ็ดให้เบิดซุอย่างครับเนี่ย จ้างเขาไถจ้างเขาปลูกจ้างเขาเฮ็ดอิหยังให้เบิดซุอย่างนะครับบ่ต้องยากเจ้าของดอกนะครับผู้ผู้สำหรับเพิ่นทุนหลายนะครับถ้าเฮาทุนน้อยเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะครับ เฮ็ดอิหยังก็ต้องแลกด้วย น้ำพักน้ำแรงเจ้าของนี่แหละครับว่าสิได้มาแต่ละอย่าง โอ้เว้าเรื่องอะโอ้เครื่อง ผสมอาหารที่มากับไป อ่าเขาเอิ้นหยังออกทงออกทาไปแล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเดี๋ยว ตกผลึกเครื่อง TMR จั่งใดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ แล้วก็งัวมีการอัปเดตแปลงหญ้ามีการ อัปเดตงัวจั่งใด เดี๋ยวสิมา เอ่อพูดคุยกันอีกเรื่องหนึ่ง ครับเรื่องน้ำบาดาลของผมก็บ่ทันได้เคย เอ่อถ่ายให้เบิ่งจักเที่ยเนาะครับเพราะว่าตอนนี้มันห่างอยู่เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจสิได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับสำหรับ ปั๊มน้ำบาดาลของเราเนาะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ